Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? Travel the world, seven seas. Everybody looking for something.
สวัสดีครับทุกคนและขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List ผมอีกครั้งนะครับผมในช่วง Review Series & Movies เช่นเคยทุกคน วันนี้เป็นหนังเก่าเลยนะภาพยนตร์เก่าที่เคยดังอยู่ในช่วงนึงเลยนะครับ เรื่องนี้เลย Sucker Punch นะครับผม ตอนแรกอ่ะมันเคยอยู่ใน Netflix นะทุกคน แต่ตอนนี้ก็ตามโปสเตอร์เลยนะครับผมอยู่ใน เอช บี โอ เลยนะครับผมไปรับชมกันได้เลยแล้วผมไป search หาแล้วมีแน่นอนครับใน เอช บี โอ สนุกมากๆเลยทุกคนเอาจริงๆ คือบอกเลยว่าแบบเป็นหนึ่งในหนังที่ผมกับแฟนผมแบบยกขึ้นแท่นให้เป็นตลอดกาลแบบ forever เลยไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ผมได้แบบลองให้ทุกคนฟังแบบไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัยด้วยสำหรับเสียง แล้วก็เฮ้ยเนื้อเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบการ twist เนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือดีมากๆเลยอ่ะคือแบบเออหักมุมสุดๆเลยจริงๆทุกคนแล้วก็เป็นออกแนวแบบว่าเขาย้อมฟิล์มเป็นแบบเป็นยุคเก่าๆแล้วก็เป็นแบบแฟนตาซีแบบจ๋าร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆทุกคน แต่ก็เต็มไปด้วยความแบบหม่นหมองมากเลยนะในไม่ว่าจะเป็นแบบว่าตัวเนื้อเรื่องชีวิตของนางเอกเองอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมคือแบบสุดๆจริงๆทุกคนเรื่องนี้คือแบบอยากให้ทุกคนได้ชมกันนะ คือหักมุมแบบเดาไม่ออกเลยจริงๆว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นทุกคนคือผมชอบนะเออตอนนี้ผมก็ยังแบบ rerun ดูอยู่เรื่อยๆเพราะว่าชอบมากๆเลยรวมถึงเพลงอันนี้เลยนะครับผม Spotify ทุกคนมีทุกเพลงทุกแนวทุกชนชาติที่คุณใฝ่หาต้องตบมือให้จริงๆทุกคนเพราะว่าแบบเออ Spotify แม่งสุดๆจริงๆทุกคนนะคือแบบว่ามีเพลงแบบทุกแนวทุกชนชาติทุกอะไรจริงๆคือแบบไปดาวน์โหลดกันได้นะทุกคนนะแล้วก็รวมไปถึงแบบรับฟังได้นี่ผมโหลดเป็นอัลบั้มเลยเห็นป่ะแบบเออเขาจะมีเป็นถ้าเกิดเป็นอนิเมะหรือว่าเป็นหนังเป็นซีรีส์เขาจะมีเป็นอัลบั้มอัลบั้มอัลบั้มเลยคือแบบโอ้โหมาทั้งอัลบั้มเลยทุกคนคือแบบนั่งฟังกันแบบนึกภาพตามแบบเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ในหัวได้เลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนสุดยอดจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวมากแล้วก็อย่าลืมไปรับชมกันนะทุกคนใครที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วว่ารบกวนมาคอมเมนต์กันหน่อยทุกคนว่าชอบไหมว่าแบบเฮ้ยเป็นเรื่องโปรดเหมือนผมไหมเหมือนกับแฟนผมไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นทุกคนแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด follow ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้นะครับทุกคนแล้วคลิปเจอกันคลิปหน้าครับผม